สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Matza k วันนี้อ้อนน่าดูเลย โชกมือตั้งนาน ไม่ได้ถ่ายทำหลับ โทรศัพท์แบตหมด ชาร์จแบต นี่โชกอย่างเงี้ย นานมาก โชกมือ โอ้ย ลูก
ไม่เจอ เจอไม่เจออะไรไหม
กะเพราหมูกรอบก็ได้ลูก เอ้ย ข้าวมี อ๋อ กะเพราหมู สั่งข้าวเหรอ
รู้แต่ว่าแก้วชักชักชักเลยมัน
โชก น่าตั้งนานแล้วลูก ดูดิ ดูน้อง
ดูเมื่อกี้มันชักไม่เจอข้างนึงเลย
ครับครับ น้องบอกอย่าไอ้นี่ น้องกำลังไอ้นี่ นั่นเราดูมือไม่ปล่อยเลย ครับ นอนลูกนอน
มันตกใจที่ว่าเป็นหนูเลยมันจะหันหลังดู
ฮะ กะเพราหมูกรอบก็ได้ค่ะ เผ็ดๆ
ข้าวหมูกรอบเผ็ด
โอ้ย ก็อยากหาคู่ให้ลูกนะ แก้วตู แก้วตู ก๊อตมันทิ้งใช่ไหม ทิ้งไว้อยู่กับแม่